ถั่วหมักบวบเป็นละบ่ เป็นละบ่ไปเบิ่งเด้อ หมักถั่วหมักบวบเป็นละบ่ เอา หมักบวบกะ ขึ้นข้างเข้าไปเบิ่งเด้อ เข้าไปเบิ่งเด้อหมักถั่วมีบ่ หมักบวบบ่ทันเป็น หมักบวบบ่ทันเป็นในเริ่มเห็นดอกนั่นละเด้ ตัวนี้ขึ้นไปสูงๆเอาไปทางพุ่นตึมไป ไปเบิ่งหมักถั่วเด้อ ถั่วเห็นบ่หมักถั่วนะ เห็นบ่หมักถั่วนะ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
นี่
เริ่มใหญ่เลย เริ่มใหญ่แล้ว
หมด
นี่เด้ นี่กำลังเป็น กำลังเป็นดอกลาย อ้าว ปิดแล้ว เอ๊ะ
มันใหญ่
เอ๊ะมันใหญ่แล้ว อยากกินบะ อ้าว แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ <laughs> ใหญ่แล้วไป
มันน้อย
ไปไปไปอืม อืมไปเข้าไปเบิ่งดู
นะ
อืมกำลังอันนี้บ่ฟ้าปิดเด้อมันบ่ทันใหญ่เด้อไปไปต่อไปต่อ ไปต่อไปต่อไป
บ่ไม่มันไหน
ไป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 นี่เด้ ยังบ่ทันใหญ่เด้อนี่เด้อ นี่เด้อ เอ้ยแซ่บบ่เฮ้ย กัดกบกบรถ
ฮะ
ฮะ
ที่มี
นี่นี่ก็มี นั่นก็มี นี่ทางพุ่นก็มี ทางพุ่นก็มี อ่าเริ่มเป็น ไปเบิ่งหมักแตงหน่อย หมักแตงหมักแตงนี่ แตงก็เริ่มเป็น อ่ะขึ้นไป หมักบวบเท่านี้ยังหาก็เริ่ม เริ่มขึ้นค้าง
นั่น
<laughs> เริ่มเริ่มตกคะนา แน่ เห็นอะไรพลาดวะ <laughs> พลาดแอก ไปเตะมาทางพี่มาเบิ่ง มังถั่วทางนี้มันเป็นลายอยู่บ่ อืม เทียม ผักเทียมก็เริ่มลงหัวแล้วได้ทีนี้ นี่เด้ เริ่มเป็นหัวแล้วเด้ผักเทียมนะ นี่ผักเสือ นี่เด้ นี่เด้ เออเริ่มลงหัวแล้ว ถ้าเพิ่นนั้นออกดอกออกกันนั้นเพิ่นแล้วเพิ่นจึงสีแก่เต็มที่ เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ทันเป็นหัวคัก หาก็เริ่ม เออ เด็ดๆมักถั่วกันเลย มักถั่วมักถั่ว
ที่บอกบอกปลาปอนไหนอ่ะ มันไหน
อืม
มันไหน
เออยังบ่ทันใหญ่ จงไว้ก่อน จงไว้ก่อน
อืม
ได้หมักโม
มาโมจ้ะ
หมักโมหมักโมการเริ่มเป็นหมักน้อย
มามาโม
นี่ทางพุ่นเนี่ยหมักแตง
มาโม
หมักแตงแตง
มาโม
อืมนี่ดิ แตง อืมนี่ดิ อืม นั่นแน่ อยู่นั่นแน่ อยู่นั่นแน่ อยู่ทางพุ่นแน่ มึงเล่นกับกำลังเป็น มึงเล่นกำลังเป็นนี่เด้เฮ้ย นี่เด้มักเล่นกำลังเป็น ลายเนาะ เป็นลาย บอกฟ้าปิดลูกให้มันแดงแดงๆกัน ให้มันแดงแดงยังปิดนี่ยังบ่ทันแก่
พี่น้องพี่น้องเอ้ยหลานชายคอยดุแท้ๆเต้ยสบายดี เอ้ยสบายดีโฮดพักซอยหญ้า ยิ้มแน่ยิ้มแม่ ยกโป้ยกโป้ยกโป้แน่น โอ้ยยามมาห่มอีกลูก บ่แดดบ่บ่ได้แดดเนาะเออบ่ได้แดด เอออาอยู่ในห่มอะไรเบิ่งยาจะหาตังมาให้เด้อ ยาจะหาตังมาให้น้องนั่งก็ ได้เนาะตัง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  เอาตังให้ร้านนั่งก็เด้อพี่น้องเอ้ย ยันหลายเมื่อยร้านเมื่อย อ่ะอันนี้นี่นั่งวันนี้ นี่นี่นั่งวันนี้นั่งนี่อ่ะ เออมันไหลไปเองดอกนั่ง อ่าเออเฮ็ดได้นั่นแหละ ใช่เนาะเสียมนี่ เสียมเด้อ จบแท้ๆจบอะไรเออมันไหลซึมไปดอกละ อืม ปล่อยกันเนาะ อืม อืม ใช่เนาะ สิเลอเนาะเสมนี่เนาะ เบิ่งเบิ่งหลังมือยาน เดี๋ยวเดี๋ยวฮดเดใส่กัน เบิ่งเบิ่งปะปะปะก่อน เออ โอ้ย ดุหลายเนาะหลานคนนี่เนาะ อืม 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 เออเออได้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 โอ้ยหดเราไปประหยัดยาพี่น้องเอ้ยหดแล้วไปประหยัดยาได้บ้านนี้ได้ ดุแท้ๆได้หลานถอยนี่นะ หลานเท่าใสเท่าวงนี่ดุแท้ อ่ะจับจับจับอ่ะ จับจับนั่น อ่านี่พักอีตู่นี่พักนางตู่นี่แต่ พักนางตู่ได้นี่จ้ะ เออนี่นี่มาต้นมะฮุง ต้นมะฮุง อืม อืม อืม
เป็นแบบนี้
อืม นี่นี่วางนี้ วาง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 ต้นมะฮุงนี่
น้
ก็ใช้คือมีเสียมอยู่บ่เห็น ไปเห็นใช้เสียมบ่
อยู่ให้นา
หน้าตัวไหน
คันนาคันสวนเฮ็ดถั่ว หญ้ากำลานนี่ก็มีแต่ผู้ดุดุ ผู้หนึ่งก็หดผู้หนึ่งก็เสียหญ้า
ว่านี่ละพี่น้องเอ้ย ช่วยกันช่วยกันสามัคคีกัน
คุณคุณออมจะจะไปเจือนมาสันแม่อันกกอันนั้นนะกกผักอันนั้นนะ ผักกระโดนนะ คอดอันเป็นบวกแม่ ไปเจือนให้น้ำไหลนี่มันหดมันก็บ่อยู่ ปานปานทางลุ่มไว้